Fareeda Dried Fruits จำหน่ายผลไม้อบแห้งและถั่วนานาชนิด ทั้งของไทยและต่างประเทศ คัดเกรดเฉพาะพรีเมียมเท่านั้น รวมมากกว่า ห้าสิบ ชนิด ประสบการณ์ขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากกว่า สิบหก ปี และสินค้าของเรายังได้รับความไว้วางใจจากเชฟโรงแรม ห้า ดาวหลายแห่ง ในการใช้เป็นวัตถุดิบประกอบอาหารและขนมต่างๆ ผลไม้อบแห้งของ Fareeda Dried Fruits ผลิตจากโรงงานมาตรฐานสินค้าส่งออก จึงมั่นใจได้ในคุณภาพ ความสะอาด ความปลอดภัย ที่มีทั้งอย.ใบรับรองจากผู้ผลิต ผู้นำเข้า และผลตรวจจากห้องแลบ Fareeda Dried Fruits ขายมานานในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ในเซ็นทรัลทุกสาขา กรูเม่มาร์เก็ต ในเครือเดอะมอลล์ทุกสาขา มั่นใจได้ในประสบการณ์ให้คำแนะนำที่ดี ทั้งก่อนและหลังการขาย สินค้าของเราตักใหม่ไม่ค้าง เราคัดสินค้าทุกชิ้นก่อนส่งถึงมือคุณ คุณจะได้สินค้าที่ถูกใจเหมือนคุณมาเลือกซื้อเอง สินค้าเรามี สาม ประเภท ผลไม้นำเข้าเช่น อินทผลัมมากมายหลายพัน มะเดื่อฝรั่ง แอปริคอต แครนเบอรี่ พรุน ผลไม้ไทยเช่น มะม่วง สับปะรดภูแล ส้ม ลำไย ผลไม้แปรรูป เช่น บ๊วยต่างๆ และผลไม้กรอบอีกหลากชนิด ผลไม้แห้งของเราตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรักสุขภาพ ที่นิยมรับประทานความหวานจากธรรมชาติ กลุ่มคนทำขนม ที่ใช้ผลไม้แห้งเป็นวัตถุดิบในการทำเบเกอรี่และขนมต่างๆ กลุ่มคนชอบทานของขบเคี้ยวเพื่อสุขภาพ และอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อแฟนเพจ Fareeda Dried Fruits ผลไม้อบแห้งครบจบในที่เดียว ไลน์ Official at Fareeda Dried Fruits ไอ จี Farida underscore dry underscore fruit ศูนย์สอง สามหนึ่งเก้า ห้าเจ็ดสามหนึ่ง